สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องไอจะพาไปชมพลอยจันทบุรีขอเสนอพลอยสตราค่ะ
เดินไปดิ
เดินมาชมครับ เดินมาชมครับ อันนี้พลอยสตาร์นะครับ ที่มีดาว มีขาเรียกว่าหกแฉกหกขา อันนี้เป็นพลอยแท้นะครับ มีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง คือเป็นพลอยจากภูเขาไฟ สมัยก่อนจะเป็นภูเขาไฟในพื้นที่ที่มีพลอยสตาร์ แล้วก็พลอยตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้เผาครับ มีดาว หกแฉก ถ้าเผาก็จะเป็นสีบุษราคัมสีเอ่อสีสีมรกตได้แบ่งเป็นสามสี นะครับ คุณวิเศษของพลอยสตาร์คือมีดาวเวลาโดนแสงนะครับ อย่างนี้นะครับ นี้ให้ดูเป็นเป็นตัวอย่าง เราก็มีที่ร้านเจนาเชย นะครับ เอ่อเราได้สะสมพลอยเก่าไว้ เอ่อแท้ๆเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อ ที่ร้านเจนาเชย โดยคุณชวลิต ทรงวัฒนา โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นี่นะครับและนี่พลอยเอ่อสตาร์มีหลายแบบ สตาร์มรกตก็มีนะครับ เป็นสีออกเอ่อเขียวๆอย่างเงี้ย สตาร์มรกตสีสีเขียวๆ อยู่ร้านเจนาเชยก็อยู่หน้าอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน นะครับ บรรยากาศถ้ามาถึงเมืองจันทร์ก็จะมีสระน้ำนี่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ฝั่งอนุนก็เป็นถ่ายรอบๆ มีมีสระน้ำ เอ่อมีสวนสุขภาพนะครับ
ถูกค่ะถูก
แล้วก็มีนี่ครับที่ร้านเจนาเชยก็เดินเดินถ่ายดูเรื่อยๆครับ
ค่ะ
จะแนะนำครับ มีฝั่งมองไปครับ เป็นเห็นร้านมองมองเห็นไป เข้าไปเรื่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆ ครับ เราจะให้ดูบรรยากาศร้านเจนาเชยนะครับ ฝั่งตรงข้ามของของสระน้ำ ไปเรื่อยๆ ครับสนใจก็อย่า สนใจพลอยแท้ก็ พลอยแท้ต้องเจนาเชยไม่ผิดหวังครับ รับเปลี่ยนรับคืน
รับคืนค่ะ
ติดมาตรงนี้ เรียปีแล้ว